สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ช่วงนี้ฝนตกนะ บ้านใครที่ฝนตกบ่อยๆต้องดูแลพืชผักต่างๆของตัวเองให้ดีๆ เพราะว่าเชื้อโรคเชื้อรามันก็มากับฝนเหมือนกัน นี่ไง คือคนไหนที่ ไม่ได้ทำพวก น้ำหมักต่างๆที่เป็นพวกกระเทียมที่ช่วยฆ่าเชื้อรา หรือน้ำหมัก พวกเปลือกมังคุด อะไรแบบเนี้ยอยากให้ไปซื้อตัวนี้มา เห็นไตรโคเดอร์ม่าไหม ตัวนี้แหละ สำหรับคนที่ อันนี้เราต้อง เตรียมไว้ให้ เนี่ยพวกต้นไม้ต่างๆพืชผักต่างๆของเรา ไตรโคเดอร์ม่าเขาจะเป็นเชื้อราดี เขาจะไปช่วยกำจัดเชื้อราไม่ดีในดิน พวกนี้ป้องกันพวกรากเน่าโคนเน่าได้เป็นอย่างดี ช่วงฝนตกอ่ะ ใส่ไปเนี่ยประมาณ เอาช้อนไปไหน นี่ ตักไปกินแค่นี้เอง ก็ไม่ใช่สารเคมีนะก็เป็นเชื้อรานะ เนี่ย คนคนคน เอาไปคนคนไว้ คนเขาให้ละลายละลายไปเลยนะ ต้องให้เขาละลาย เนี่ยแล้วก็ตักเอาไปรดราด ในดินตามกระถางต้นไม้ ทุกต้น ในช่วงนี้ต้องป้องกันไว้ก่อนแหละเพราะว่า ไม่งั้น เกรงว่าจะเกิดรากเน่าโคนเน่าแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวอะไรรู้ไหม ที่เราเอา น้ำหมักปลาร้า ของน้องตั้มช่องฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ ที่เท ไตรโคเดอร์ม่าน้ำของคุณหน่อยบ้านไร่มงพยอมอ่ะเทรวมไปอ่ะ แล้วเราเอามาใส่ อะไรนะ กากถั่วเหลือง เนี่ย เห็นเขียวๆนี่ไหมนี่คือไตรโคเดอร์ม่านะนี่คือเชื้อไตรโคเดอร์ม่านะ เห็นป่ะ เราเท่ากับเราก็มีเชื้อไตรโคเดอร์ม่าที่เพาะไว้ เพาะเลี้ยงไว้ อ่ะฟิง ฟิงโอ้ย จะเป็นไรไหมเนี่ย มันไปเก็บกินเชื้อราในลำไส้นะฟิง เชื้อราไม่ดี เดี๋ยวก่อนจัดการก่อน ละลายแล้วก็ หรือนี่ตักในนี้มาใส่ในนี้ก็ได้สำหรับเรานะ เดี๋ยวปิดก่อน อยากให้ทุกคนไปดูซื้อหาซื้อมาติดบ้านไว้กระปุกละ300 บาท สำหรับคนรักการปลูกนะอย่างพวกเรา มันจำเป็นต้องมี จำเป็นต้องใช้ ถ้าใครไม่อยากซื้อไม่อยากเสียตังก็ตำกระเทียม แช่น้ำ แล้วกรอง ไม่ต้องกรองก็ได้ แช่น้ำเสร็จ ทิ้งไว้สักคืนหนึ่ง นะแล้วก็เอามาเนี่ยตักใส่ในนี้เลยกำมือนึงอ่ะแช่ไว้ แล้วตักรดราดแต่ของเรามันเยอะ ใช้เยอะ เนี่ยน้องดวงรัตน์ให้มาเราก็เอามาเพาะเลย ใช้กากถั่วเหลืองเนี่ยเพาะได้เพราะในนี้คือกากถั่วเหลือง แล้วเราก็ตัก น้ำหมักปลาที่มีไตรโคเดอร์มาอยู่ด้วย สุดยอดนะ แล้วเราก็เพาะต่อน้องดวงรัตน์ขอบคุณมากน้องดวงรัตน์ให้กากถั่วเหลืองมา ไปหาน้องดวงรัตน์ ที่ตลาดอัยราได้เพราะว่า น้องดวงรัตน์เขาขายอยู่ขายน้ำเต้าหู้ ขาย พวก อะไรนะ กล้วยแขก กล้วยทอด มันทอด นี่เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยงเชื้อเข้าไว้ในนี้เลย นี่ เราก็จะมีไตรโคเดอร์ม่า เอาไว้ใช้ป้องกัน นี่ พวกเชื้อไฟทอปธอรา ต่างๆที่มันมี เป็นโทษกับพืชเป็นโทษกับดิน พวกเรานะจะต้องสรรหาข้อมูลอะไรต่างๆเพื่อที่จะมาดูแล นี่ เชื้อเดินดีมาก เป็นอะไรที่ สุดยอดไหม แช่ไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวเชื้อก็จะเดินเต็มไปหมดเลย กระมังเนี่ย เท่ากับเรามีแล้ว มีไตรโคเดอร์ม่า ขยายได้ไม่รู้จบอีก ใช้ได้เนี่ยกากถั่วเหลืองสามารถเพาะขยายไตรโคเดอร์ม่าได้ด้วย ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าโอเคเลยนะ เนี่ยเราจะตัก ไอ้ตัวนี้ มาใส่อีก1ช้อนชาก็ยังได้เลยนะ แต่ก็ไม่จำเป็น เพราะว่าเชื้อมีแล้ว เพาะเชื้อครับตอนนี้เราได้กากถั่วเหลืองของน้องดวงรัตน์มาเพาะเชื้อไตรโคเดอร์มาเรียบร้อย เมื่อก่อนนึกว่าเป็นสารเคมีนะ มาเรียนรู้ ถึงได้รู้ว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มาเขาเป็นเชื้อราดี ที่ช่วยเก็บกินพวกราต่างๆที่ไม่ดีในดิน ส่งผลทำให้ต้นไม้พืชผักของเราเจริญเติบโต งอกงาม ได้เป็นอย่างดีในช่วงฤดูฝน นี่ ไหนพาดูหน่อยเซ นี่คืออะไรรู้ไหม ต้นหอมนะจ๊ะ นี่ต้นหอม เพิ่งจะเป็น คือจริงๆเคยเพาะต้นหอมที่เพาะจากเมล็ดมาหลายรอบแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวรอให้เขาโตๆหน่อยเดี๋ยวจะแยกแล้ว ต้นหอมต้นหอมเอาจิงจูฉ่ายมาไว้ด้วยเนี่ยไปขยายจิงจูฉ่ายจิงจูฉ่ายนี่ลดความดันดีลดน้ำตาลดี เพราะฉะนั้นอยากให้คนปลูกเยอะๆไหนลดไหนสิมีไตรโคเดอร์มาละ เอาคน ใส่หน่อยป้องกันเชื้อโรคเชื้อราในดิน อ่ะ ถ้ามีเชื้อโรคเชื้อราในดินเดี๋ยวไตรโคเดอร์มาจัดการให้ เปลือกมังคุดก็ได้นะเปลือกมังคุดนี่แหละเปลือกเงาะนี่แหละ มีสารแทนนินตัวสารแทนนินนี่แหละจะช่วย กำจัดเชื้อราได้เป็นอย่างดีปรับสภาพดินได้ด้วย โอ้โห กระชายกระชาย กระชายนี่ต้องดินแบบ ร่วนๆหน่อย เขาจะแตกหน่อดี ก่อนจะได้กินกระชายก็ประมาณ8 เดือนเนี่ยลงหัวน่ะ รีบปลูก อันนี้พวกพืชผักที่เรา โรยไว้เยอะแยะเลย ทั้งคะน้ากวางตุ้งโรยไว้เนี่ย คือเรามีปัญหาเรื่องหอยทากก็เนี่ยดูแลไม่ทั่วถึงหรอกจริง เนี่ย หลังบ้านรอบบ้านเนี่ย ดูแลเขาไม่ทั่วถึง ถ้าจะให้ทั่วถึงต้องใช้ อาหาร ศาสตร์เลย มองพวกนี้เดี๋ยว คือปลูกอะไรก็ไม่ค่อย งามหรอกเพราะว่าอยู่โดน อย่างที่บอกนะโดน ร่มเงาของต้นมะม่วงบังเนี่ยเดี๋ยวขนุนโตอีก ทีเนี้ยมองนี้ปลูกอะไรไม่งามเลย ต้นไม้เขาต้องการแดดอยู่แล้วไง ดูสิ ปลูกอะไรก็ไม่งามอ่ะ อยู่ในหมองโดนโอ๊ย รื้อหลังคาออกดีไหมเนี่ยฮะ <laughs> รื้อหลังคาลงโรงจอดรถเลย โอ๊ย นี่ทุเรียนเพาะมันไปเล่นๆอย่างเงี้ยแหละ ฮะ ยอดเยอะที่เคยปักไว้ไม่ติดแล้ว เหี่ยวไปแล้ว ทดลองเรียบร้อย ทดลองใหม่ก็ดีนี่ อันนี้เอาก้านกิ่ง ฟ้าทลายโจรมาจิ้มๆไว้ ฟ้าทลายโจรตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายๆนะ ปลูกไว้เพราะว่าเราจะได้มีกิน นี่ต้นอะไรวะ มาดูหอมแย้แม่บีที่ นี่หอมแย้แม่บี ถอนกินไปเยอะเลย ไม่เป็นไรมีโน่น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 นั่น เดี๋ยวทำที่ลงให้แม่บีละ ทำที่ลงให้ แม่บีเรียบร้อยเลยเห็นป่ะ นี่หอมแย้แม่บี เพราะฉะนั้น ตอนนี้เดี๋ยวจะมี ผักหอมแย้แม่บีเกิดเต็มไปหมดเลยตรงเนี้ยนี่ เรานะพยายามจะขยายพันธุ์ให้แม่บี <laughs> ช่องแม่บีปลูกผักทุกคนไปดูช่องแม่บีปลูกผักนะจ๊ะ ดูทุกช่องแหละ แม่บีมี Big Better สมุย ช่องประกาศด้วย ไปดู ใครที่ชอบประกาศฟังเราทางนี้ ตามไปดูช่องแม่บีปลูกผักกับครัวแม่บีอาหารใต้แล้วจะเห็น Big Better สมุย ปักหมุดไว้ นะจ๊ะสำหรับคนรักประกาศ อันนี้เรา นี่ คือ ที่มะนาวแป้นชฎาพรนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ มะนาวแป้นชฎาพรติดอีก2ยอดแล้ว เดี๋ยวก่อนออกไปก่อนเธอ อันไหนไม่ใช่เอาออกไป อึ๊บ นี่ เห็นไหม เห็นไหมนี่คือกิ่งมะนาว แตกยอดแล้วเห็นป่ะนี่ยอดของมะนาวแป้นชฎาพรนะจ๊ะ นี่ ติดรากแล้วนะเนี่ย ติดรากอีกแล้วยอดเนี่ยยอดอ่อนๆอย่างเงี้ย เนี่ยยอดอ่อนๆอย่างเงี้ย ตัดแล้วก็จิ้มเลยจิ้มลงดินกดให้แน่นๆ ตอนนี้รากเดินแน่นอนเพราะว่าเขา แตกยอดอ่อนแล้ว นี่ก็ใช่นี่ก็แตกยอดอ่อนแล้วเห็นป่ะ นี่ถ้าเห็นแตกยอดอ่อนนี้แสดงว่ารากเดินแล้ว เท่ากับยอดอ่อนๆของมะนาวแป้นชฎาพรพี่ฝนพี่กบได้ยินไหมได้ยินป่ะ แน่ แป้นชฎาพร <laughs> มันต้องเท้าความอีกไหมเนี่ยฮะ ไปบ้านแม่แขกสังสรรค์ปาร์ตี้กัน พี่กบเขาเอาเมล็ดมาให้ น้ำเยอะ แต่พี่กบจำไม่ได้ว่าเป็นมะนาวอะไร เราเลยมาตั้งชื่อมะนาวแป้นชฎาพร <laughs> ฮิวฮิ มีมะนาวแป้นชฎาพรของตัวเอง เอาเหอะไปได้มะนาวมาแล้วก็ตั้งชื่อตัวเองได้นั่นน่ะจริงๆนะ ไปรับมะนาวมาจากที่ไหนก็มาตั้งชื่อของตัวเองเนี่ย ไม่เห็นเป็นไรเลย หลายคนก็ตั้งชื่อของเขาเอง <laughs> มะนาวแป้นลำไพมะนาวแป้นชฎาพร มะนาวแป้นพิจิตร มะนาวแป้นกรึงไกร มะนาวแป้นท้ายไร่อะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ ปลูกเองตั้งชื่อเองก็ได้ว่าไงจ๊ะกระชายชฎาพร <laughs> อันนี้ต้นอะไรไม่รู้สิ ตอนนี่ต้นอะไรไม่รู้นะ เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะ ตอนที่เขางอกมาเขาเหมือนอะไรเปล่าเหมือนกับ ต้นแตงอ่ะตระกูลแตงอ่ะแต่พอโตมาไม่ใช่อ่ะ ก็เลยไม่รู้อ่ะ คะน้าเม็กซิโกไม่ใช่แน่นอน เราจะลองเลี้ยงดู แต่ก็ไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไร ปลูกอยู่ในนี่แหละขิง รอลุ้นไปด้วยกัน อันนี้เป็นยอดของพี่แนทปัตเตอร์น้องหนวดนะเนี่ยเอายอดอ่อนมาแล้วก็เอามาจิ้มเอาไว้เอาแก้วครอบ นี่เอายอดอ่อนๆนะของพี่แนทปัตเตอร์นะเราเคยทำคลิปให้ดูแล้วว่าสามารถใช้ยอดปักชำได้นะรากเดินดีด้วย แต่อย่างว่าที่บอกส่วนมากเขาก็ตอนกิ่งเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่า เอายอดมาจิ้มไว้มันโตช้าไง อันนี้มะเขือ แปลกนะ คือถ้ายัง อยู่ในช่วงระหว่าง เนี่ย ฤดูฝนเขาไม่ค่อยติดลูกเท่าไหร่ แต่ถ้า อากาศเย็น เดี๋ยวเราจะ เนี่ยรอดูว่าอันนี้เป็นกิ่งปักชำมะเนี่ย มะเขือ เทศเชอรี่ มะเขือส้ม ถ้าเกิดอยู่ในช่วงฤดูหนาวจะติดลูกดีดีดิ ปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่ให้ปลูกในอยู่ ที่เขาชอบ ปลูกพืช เฉพาะฤดู ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะทุกคนคนที่รักการปลูกทุกคนเลยนะตอนนี้นะเราอยากให้ คนที่ติดตามเราอยู่เนี่ย ที่ยังไม่ได้ทำช่องอ่ะ แนะนำให้ทำช่องเลย เพราะว่า ทำไปเรื่อยๆ เราอาจจะมีรายได้ ต่อเดือน เข้ามาในบัญชี นะจ๊ะ ขยันทำอ่ะคือขยันเท่านั้นแหละ ถ้าไม่รู้แต่ต้องเรียนรู้วิธีเทคนิคต่างๆในการทำช่องไปด้วยนะเรียนรู้กฎระเบียบข้อบังคับของเขาให้ดีๆนะ YouTube เนี่ย รู้เทคนิคในการที่จะทำให้ผ่านช่องด้วยคือคอนเทนต์ไหนที่แบบดีๆดีๆอ่ะ เราไม่ต้องโปรโมทหรอก คอนเทนต์ปลูกผักนี่แหละเป็นช่องที่เจาะกลุ่มที่ดีมากๆเลย ทำไปเรื่อยๆ ทำไปแบบไม่ต้องไปอะไรมากมายถ่ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีคนรักการปลูกมาเจอช่องเราเอง ทำนะทำนะ แล้วก็เข้าไปกดติดตามทุกช่องด้วยที่เป็นช่องเกษตรช่องปลูกผักที่เข้ามาที่ช่องเราเนี่ยแล้วได้ความรู้เราจะพูดแบบนี้ซ้ำๆยุยงส่งเสริมให้คนรักการปลูกมาทำช่องกัน ทำเลยถ่ายเองกับมือเนี่ยดีที่สุดแต่ที่สำคัญต้องถ่ายแนวนอนด้วยนะอย่าถ่ายแนวตั้งด้วย เราต้องบอกหลายๆคน เรื่องการถ่ายคลิปเพราะว่าคนใหม่ๆมาเขายังไม่รู้ เนี่ยเวลาถ่ายถ่ายแนวนอนแบบนี้มันจะได้ภาพมุมกว้างแต่ถ้าถ่ายแนวตั้งเนี่ยมันมุมแคบ แล้วก็เอาคลิปทุกคลิปลง playlist ให้หมดเลย เวลาใครดูคลิปเราแล้วมันจะได้แบบเด้งไปที่คลิปเราต่อเนื่อง ไม่ต้องไปแยก playlist หรอก เชื่อเราแล้วมันมีเทคนิคดีๆอีกเยอะแยะมากมายเรียนรู้ควบคู่กันไปนะ ส่วนมากเราก็จะ บอกเล่าประสบการณ์เทคนิคดีๆ ในคลิปที่มีความยาว 20 นาทีขึ้นไปนี่แหละ อยากให้ทุกคนปลูก อยากให้ทุกคนทำคลิปเพราะเราถ่ายกับมือเองเนี่ยเป็นคลิปที่ทำให้ เวลาผ่านกฎและผ่าน ตรวจสอบเร็วมาก เห็นนกไหม ศัตรูพืชของเราเยอะแยะเลย เวลาโรยเมล็ดพันธุ์ผักเข้าไป ส่วนมากไม่หอยทาก ก็คุณนก หอยทากเขาจะกินอะไรก็แล้วแต่ที่โผล่มาจากพื้นดิน ส่วนนก เขาชอบกินเมล็ดพันธุ์ เพราะฉะนั้น โรยอะไรไปแล้วถ้าเกิด มีนกมากวนๆ บางที ปลูกอะไรแล้วไม่งอก ต้องคอยสังเกตว่ามี อะไรมากวนไหมโดยเฉพาะนกเนี่ยแหละ ส่วนนี้ ผักชีปัญหาเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมที่บอกอ่ะ นี่ขึ้นมาแล้วนะ นี่เราโรยไปทั่วหมดละเมล็ดผักชีโรยไปทุกหม่องเลยโรยไปทุกดินเลย ดินตรงไหนที่มีเราก็จะโรยผักชีไป โดยที่ไม่ทุบไม่บ่มไม่อะไรใดทั้งสิ้น ปรากฏว่าถ้าเป็นผักชีที่เสื่อมคุณภาพเสื่อมนะเสื่อม มันก็จะไม่งอก แต่ถ้าด้อยคุณภาพด้อยนี่งอกมานะ งอกมาแต่ไม่นาน ตายหมดเลย ตายทุกหม่องด้วย ทุกไหนที่มันอยู่บนดินเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในร่ม อยู่ด้านนู้นโดนแดด คือมันโตมาได้ไม่เท่าไหร่นะมันก็ ตายอ่ะ อันนี้คือด้อยคุณภาพ สมัยก่อนเห็นไหมหลายคนอ่ะปลูกผักอ่ะโยนไปเลยผักชีเม็ดอ่ะ เมื่อก่อนเราปลูกไว้หลังบ้าน สมัยก่อนนู้น10 ปีที่แล้วนู่น โยนไปอย่างเงี้ยเอาเม็ดฉีกซองมาโยนโอ้ขึ้นมาแบบต้นแข็งแรงใหญ่แข็งแรงอวบแข็งแรงมากเลยนะ จริงๆ ไม่ต้องไปทำอะไรเลย ฉีกซองโยนลงพื้นรดน้ำให้เขาเช้าเย็นงามดีจริงๆแต่เดี๋ยวนี้เหรอ บ่นเรื่องนี้มานานมากแล้วนะเรื่องผักชีเนี่ย พยายามจะดูซิว่าจะมีซองไหน ที่ จะทำให้คนรักการปลูก ชื่นอกชื่นใจบ้าง หลายเมล็ดพันธุ์นะที่ไม่มีการตรวจสอบนะอ้าววกมาบนอีกแล้ว พวกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยเกี่ยวกับพวก เนี่ยเกษตรเนี่ย วัสดุปลูก ขึ้นอยู่กับหน่วยงานไหนจ๊ะ ฮะอันนี้เรารู้ขึ้นอยู่กับหน่วยงานไหนเพราะฉะนั้น ขยันตรวจสอบบ้างก็ดีนะ ไม่ใช่มากินภาษีประชาชนไปวันๆ เข้าใจป่ะ ลงพื้นที่ตรวจสอบบ้าง เดือนละครั้งก็ยังดี พวกวัสดุปลูก ต่างๆบางทีดินที่ซื้อมาปลูกอะไรตายหมด หมายความว่าไง ปลูกเนี่ยปลูกพืชผักทุกชนิด อะไรที่มันแบบว่าเกิดง่ายๆมันยังไม่เกิดเลยมันยังตายเลย เกิดมาก็แล้วตายปลูกอะไรเพราะอะไรไม่ขึ้นสักอย่าง มันเป็นดินอะไร เคยตรวจสอบป่ะ ฮะ ถามหน่อย วัสดุปลูกเนี่ยสำคัญสำหรับคนรักการปลูกนะ เขียนโฆษณาข้างถุงนู่นนี่นี่นั่นโอ้ยดีแล้วปลูกงามเลยอะไรเงี้ยวัดธาตุอาหารเต็มไปหมดเลย เขียนโฆษณาอันนี้ถือว่าเป็นโฆษณาชวนเชื่อ โฆษณาเกินจริงนะ เข้าใจใช่ไหม สงสารคนรักการปลูกด้วยก็ดี ถ้ามีอำนาจนะบอกตรง หน่วยงานราชการ ที่นั่งกินภาษีประชาชนน่ะ แบบไม่ทำงานน่ะนั่งกินไปวันๆเนี่ย เราจะเอาออกหมดอะ เรื่องภาษี จริงๆได้ยินแล้วเดี๋ยวเข้ามา dislike เดี๋ยวเข้ามาด่าเรา ไม่มีอะไร แต่เราไม่กลัวหรอก กลัวทำไม ถ้าพวกเรากลัวคนชั่ว คนชั่วก็เต็มเมือง ใช่ไหม เราประชาชนสามารถตรวจสอบได้วิพากษ์วิจารณ์หน่วยงานรัฐได้ เข้าใจใช่ไหม ใช่ป่ะ ว่างๆว่าจะอัดคลิป ด่าหน่วยงานรัฐ ที่เช้าชามเย็นชามซะหน่อย มีเพื่อนทำงานหน่วยงานรัฐเยอะแยะเราอะ มีเพื่อนเป็นทนายมีเพื่อนเป็น อัยการผู้พิพากษา <laughs> มีทุกอาชีพตำรวจทหาร นะพวกเราอะส่วนมากมีเงี้ย มีเพื่อนทุกอาชีพอยู่แล้ว จริงๆมีเพื่อนอยู่ทุกอาชีพเลย อายุเราขนาดนี้แล้ว ปีนี้54แล้วประเทศไทยยังเป็นอะไรอยู่ ประเทศกำลังพัฒนา อายุ54คิดดูดิ ก็ยังเห็นคำว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ยังไม่รู้เราตายจากโลกนี้ไป มันจะพัฒนา มันจะเป็นประเทศที่ได้ขึ้นชื่อว่าพัฒนาแล้วหรือเปล่าไม่รู้ บ่นไปเรื่อยเปื่อย บางทีโมโห พูดได้ในช่องของเราเราวิจารณ์ประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์หน่วยงานรัฐได้นะ ไม่ผิดกฎหมายด้วย แล้วถ้าหน่วยงานรัฐ ทำอะไรไม่ดี ต้องโดนลงโทษ คลิปนี้มาบ่น เสียงเล็กๆของเราถึงมันจะไม่ดังนะ แต่ก็ต้องได้ยินไปถึงใครบ้างแหละ ใช่ป่ะ ช่วยกันดิ พวกเราต้องช่วยกันดิ ช่วยกันสอดส่องดูแล หน่วยงานรัฐบาล ที่กินภาษีประชาชนอย่างพวกเรา บางทีเขาก็เข้ามา บอกว่าตัวเขาเองก็เสียภาษี ก็ถูกต้องอยู่แล้ว ทุกคนเสียภาษีหมดอะ แต่อย่าลืมว่าเป็นราชการรับราชการมีเงินเดือนตลอด ต่อให้เกิดเศรษฐกิจวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ก็ยังรับเงินเดือนต่อเดือนทุกเดือนเลย เพราะฉะนั้นทำงานให้ เหมาะสมกับภาษีประชาชนด้วย ประชาชนหลายคน มีปัญหา หน่วยงานรัฐก็ต้องเข้ามาช่วย บ่นไปเงี้ยเรื่อยๆ มีหลายเรื่องอยากจะบ่น แต่งานเยอะ บ่นไปจนกว่าจะแก่เฒ่าหมดแรงไปเนี่ย จนกว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องเกษตรทุกช่องที่เข้ามาช่องเรานะ <laughs> ฝากเหมือนเดิม <laughs> ฝากเหมือนเดิมเอาช่องของเราเองจะบ่นอะไรก็ได้ทำไมมีอะไรเปล่า <laughs> ฝากกดติดตามผู้หญิงงามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน เห่าห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ไปแล้วเด้อ แค่นี้นะ